สำหรับคริสเตียนนั้น การมีชีวิตที่เติบโตในเส้นทางของพระเจ้า ตามแบบอย่างพระเยซูคริสต์นั้น เป็นชีวิตที่ล้ำค่านำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ที่บริบูรณ์และเต็มล้นด้วยความชื่นชมยินดี การที่เราจะมีชีวิตที่มั่นคงในเส้นทางขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าปราศจากผู้เลี้ยง หรือศิษยาภิบาลที่รับหน้าที่จากพระเจ้าในการดูแลเอาใจใส่สมาชิกผู้เชื่อ ในวันครบรอบวันเกิดของอาจารย์ศรัณย์ ผู้เป็นที่รักของสมาชิก เราจึงอยากจะขอบคุณสำหรับบทบาทการเป็นผู้อภิบาลที่ได้ดูแลสมาชิกคริสตจักรทุกคนด้วยคำขอบคุณ
ผมรับโทรศัพท์นะจากอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วก็อยากจะคุยด้วยเพื่อจะร่วมกันในการบุกเบิกงานพระเจ้าในเมืองไทยมันก็เลยเกิดการคุยกันมานะที่เกสต์เฮาส์เรารวมตัวกันก่อนหน้านี้แล้ว
อ่า
แต่เราจงใจรอนะ
อ่า
รอจนวัน
เลือก location ด้วยไปเขาค้อ
เราเออไปเขาค้อใช่
มันเป็นตรงกลางประเทศ
อ่า
อาจารย์อาจารย์มันบอกตรงนี้คือตรงกลางประเทศ
อ่าแล้วให้มันมีอุดมการณ์นะ
ใช่ เราไปอยู่ในรีสอร์ทของพี่น้องคนหนึ่งนะฮะ
อืม
ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะรีสอร์ทนั้นนะก็เลยมีความทรงจำนะ ตุ๊กแกเพียบเลย วันแรกที่เรายืนหน้าต้นสนมีสักสิบคนได้นะ ใครจะไปรู้นะว่าวันนี้ที่เรามีเยอะๆเนี่ยมันเกิดจากความล้มเหลวตั้งสามรอบเนี่ย มันล้มเหลวต่อกันสามที่เลยนะแต่ตั้งแต่เราเริ่มต้นนะตอนนั้นเรายังเหมือนเด็กๆแต่ว่าผมจำได้ว่าเราคุยกันว่าเราจะเป็นผู้ให้ ใช่ไหมเราอยากจะเป็นผู้ให้ไงเราอยากจะเป็นเหมือนเป็นเราทำอะไรมาเราอยากจะให้เราก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มแจกจ่ายคำเทศ YouTube แรกๆเลยนะ ตั้งแต่ความถี่ภาพไม่สวยเลยอะ ไฟก็ไม่สวยภาพก็ไม่สวยแต่เราก็เริ่มให้ เริ่ม เริ่มให้ไปเรื่อยๆจริงๆกับพี่น้องมันคือร่างกายเดียวกัน เราเรามองไม่เห็นรอยต่อเลยระหว่างเรากับพี่น้องเนี่ย
แต่เขาอธิษฐานขอความกล้าหาญเพื่อจะสามารถเผชิญแรงกดดันได้เหมือนที่พระเยซูเคยผ่านมาแล้ว พระเจ้ามีการทรงเรียกต่อชีวิตของท่านแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกันพระเจ้าทรงเรียกเราในบริบทในบทบาทในหน้าที่ตำแหน่งที่แตกต่างกันไป พี่น้องที่เป็นพ่อแม่ครับผมหนุนใจพี่น้องที่เป็นพ่อแม่จริงๆท่านคือครูคนแรกของลูกของท่านท่านคือครูสอนพระคัมภีร์คนแรกของชีวิตของเขาพาเขามาอ่านพระคัมภีร์เพื่อเขาจะได้สัมผัสและมีความทรงจำว่านี่คือหลักพระวจนะพระเจ้าพาเขามานั่งตักอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันผมสอนโฟตอนตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้สอนอะไรเลยครับนั่งไล่สวนสัตว์ทุกวันเลยผู้ร่วมชีวิตที่เข้มแข็งนะครับเราทุกคนนะเราจะช่วยกันในการถ่ายทอดคำสอนไปยังคนรุ่นต่อไปอย่าให้งานพระเจ้าจบในรุ่นของเราแต่ให้ส่งต่อไปยังลูกของเราหลานของเรา
เท่าที่ผมได้ใกล้ชิดกับอาจารย์นะอาจารย์เป็นคนที่เป็นคนที่ทุ่มเท แล้วก็เป็นคนที่สัตย์ซื่อทำทุกอย่างอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุด เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมได้รับอิทธิพลจากอาจารย์ด้วยนะครับ ไม่ว่าผมจะเริ่มต้นทำอะไรเนี่ย ผมก็มักจะนึกถึงคำพูดอาจารย์ว่าก็ต้องทำให้มันดีที่สุด แล้วก็รับผิดชอบให้ดีที่สุด คืออาจารย์เป็นคนที่ชอบผลักดันนะครับ ก็คือเป็นคนที่มีแต่ผลักและดันนะครับ ไม่ค่อยเบรกนะครับ เวลาผมมีไอเดียอยากจะทำอะไรเนี่ย อาจารย์เป็นคนหนึ่งที่จะสนับสนุนแล้วก็คอยผลักดันชีวิตของผมอยู่ตลอดเวลานะครับ ให้ผมเนี่ยที่จะเริ่มต้นทางรวมไปถึงงานนมัสการในคริสตจักรเองเนี่ยหลาย ๆ งานอาจารย์ก็จะให้อิสระครับ คือถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้คุยหรือว่าจะได้ใช้เวลากับอาจารย์บ่อยนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ได้มีการพูดคุยกันเนี่ย ก็จะรู้สึกมัน รู้สึกถึงความผูกพันสนิทสนมกันนะครับ แม้เราอาจจะได้คุยกันน้อย แต่ว่าเวลาคุยกันก็จะเหมือนกับเราจะเข้าใจกันได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็รู้สึกประทับใจกับความเป็นห่วงเป็นใยของอาจารย์ ก็ขอบคุณอาจารย์มากครับสำหรับวันเกิดปีนี้ก็ขออาจารย์ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ
ประทับใจอาจารย์นะครับอาจารย์เป็นคนที่ทำงานหนัก แล้วก็ทุ่มเทในงานรับใช้ต่างๆจริงๆ แล้วก็อาจารย์เป็นคนที่เข้าถึงง่ายๆทำให้ผมรู้ว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรสามารถเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้ แล้วก็อาจารย์เป็นสบที่ดีมากๆสำหรับผมนะครับคิดจากที่อาจารย์บุกเบิกมาคอยขัดเกลาคอยเสริมสร้างให้ผมเติบโตจนเป็นผมทุกวันนี้ได้ แล้วก็อยากขอบคุณนะครับสำหรับโอกาสต่างๆ ที่อาจารย์มอบให้คำแนะนำต่างๆ แล้วก็อยากขอบคุณมากที่สุดก็คือ อาจารย์ช่วยผมได้ค้นพบการทรงเรียกของพระเจ้าในชีวิตขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ ผมดิปเปอร์นะครับ สิ่งที่ประทับใจในตัวอาจารย์นะครับ ก็อาจารย์เป็นคนที่ขยันทำงานอย่างหนักต่อเนื่องเพื่อพระเจ้านะครับ เพื่อพันธกิจของพระเจ้าทำเพื่อโบสถ์แล้วก็เพื่อสมาชิกอย่างจริงจังนะครับ อาจารย์เป็นพระพรต่อชีวิตผมในเรื่องของการเป็นแบบอย่างที่ดีทำให้ผมรู้สึกว่าอยากมีส่วนในการรับใช้พระเจ้าในโบสถ์นะครับ ก็อยากจะขอบคุณการที่อาจารย์ให้ความสนใจ แล้วก็ให้ความสำคัญของกลุ่มทีนนะครับ กลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่เงี้ยครับ เพราะว่าตอนนี้กลุ่มทีนก็มีทีมนมัสการครับ ก็อยากจะขอบคุณที่อาจารย์คอย support แล้วก็ให้ความสำคัญอยู่เสมอนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้ำนะคะ จากกลุ่ม New Gen ค่ะ สิ่งที่ประทับใจในตัวอาจารย์ศรัณย์นะคะก็คือหนูจำได้ว่าครั้งแรกที่หนูไปโบสถ์เลยนะคะ หนูก็จะเห็นทีมต้อนรับแล้วก็จะเห็นอาจารย์ยืนอยู่ที่ประตูใช่ไหมคะ อาจารย์ยิ้มให้ตั้งแต่พวกหนูเดินเข้าประตูโบสถ์นะคะแล้วหนูก็งงว่าแบบอาจารย์ยิ้มให้ใคร สรุปก็คือยิ้มให้กับพวกหนูแล้วก็เข้ามาพูดคุยทักทาย ประทับใจมากๆที่แบบอาจารย์ไม่ถือตัวเลยพูดคุยตั้งแต่แบบเด็กน้อยยันผู้สูงอายุอ่ะก็คืออาจารย์พูดคุยกับทุกคนเลยก็คือหนูประทับใจมากๆเลยค่ะ
อาจารย์ศรัณย์เป็นแบบอย่างศิษยาภิบาลที่ดีที่ทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อรับใช้พระเจ้า มีเป้าหมายและพันธกิจที่ชัดเจนเป็นพระพรให้คนทั้งหลายได้รับความรอดและมีพระเยซูคริสต์เป็นคำตอบของชีวิต
ขอบคุณอาจารย์ศรัณย์ที่สร้างโบสถ์ที่สะดวกทันสมัย ซึ่งทำให้คนจำนวนมากสามารถนมัสการ อธิษฐาน ฟังเทศน์เรียนพระคัมภีร์และก็สามัคคีธรรมที่โบสถ์แล้วก็ออนไลน์ทำให้คนรู้จักพระเจ้ามากขึ้น มีชีวิตดีขึ้น
ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรง มีเงินเยอะๆ ไม่ป่วย
ขอให้อาจารย์ศรัณย์ไม่ป่วย แล้วก็ขอให้สร้างโบสถ์สิบโบสถ์แล้วก็สร้างค่าย โดยพานาไปที่ สองพันยี่สิบห้า ครับ บ๊ายบาย
Happy Birthday นะครับพี่ศรัณย์ขอเรียกว่าพี่ศรัณย์ในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าพี่เป็นคนที่มีความหมายมาก แล้วก็มีความสำคัญกับชีวิตของผม เป็นความระลึกถึงจากผมแล้วก็จากหม่อมนะฮะพวกเราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของพี่พี่อ้น แล้วก็โฟตอน แล้วก็พี่น้องที่ Nexus Thonburi ทุกคนนะครับพี่ศรัณย์เป็นคนที่มีความจริงใจ เป็นคนที่มีความซื่อตรง พูดถึงใน list คนที่ผมรู้สึกสบายใจ แล้วก็ไว้วางใจที่จะได้พูดเรื่องราวต่างๆ พี่ศรัณจะอยู่ในนั้นนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าพี่เป็นคนซื่อตรงกับพระเจ้าแล้วก็กับคนอื่นๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ในการงานการรับใช้ แล้วก็สิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับพี่และพี่น้อง Nexus Thonburi ในอนาคตข้างหน้านะครับ ผมรู้ว่าในบทบาทเส้นทางที่พี่กำลังเดินอยู่เนี่ย ก็รู้ว่าเป็นงานที่ท้าทาย แล้วก็เป็นงานที่บางครั้งอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคบ้างนะครับแต่ว่าก็เห็นพี่เข้มแข็งแล้วก็อดทนมากๆ สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยคือพี่ศรัณสามารถรับมือกับทุกอย่างเหล่านี้ได้อย่างดีมากเลย ก็ขอให้กำลังใจพี่นะครับ แล้วก็ผมก็มองดูชีวิตพี่ด้วยความรู้สึกชื่นชม ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ในการเดินไปข้างหน้าทีละก้าวทีละก้าวตามแผนงานที่พระเจ้าได้จัดเตรียมเอาไว้ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็ครอบครัวเต็มล้นด้วยพระพรและความสุขครับ Happy Birthday พี่ครับ
ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ศรัณนะครับสำหรับวันคล้ายวันเกิดในปีนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงส่งอาจารย์ศรัณมาเกิดในโลก ตามที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ตั้งแต่ก่อนสร้างโลกเพื่อเป็นพระพรของพระองค์แก่ประเทศไทย แก่คริสตจักร และแก่พี่น้องคริสเตียน ผ่านชีวิต ผ่านคำสอนและก็การอุทิศตนของอาจารย์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังอาจารย์อย่างมาก ในการรับใช้พระเยซูในอีกหลายสิบปีข้างหน้าต่อไปครับ
Happy Birthday to อาจารย์ศรัณ ขออนุญาตประยุกต์บทเพลงหนึ่งชีวิตให้กับอาจารย์นะครับหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าสร้างมาอยู่อย่างมีคุณค่าตามเวลาและตามพระทัย ให้ใช้ชีวิตอย่างแวววาว รับใช้ให้ worthwhile and wonderful ขอพระเจ้าประทานชีวิตของอาจารย์ศรัณให้มีความสุขทั้งกายใจจิตเป็นชีวิตที่ worthwhile and wonderful ใช้ของประทานให้เป็นพระพรกับคนอีกมากมาย อาจารย์มีความเป็นแม่เหล็กทั้งหน้าตาทั้งน้ำเสียง ทั้งสาระ และก็ทั้งชีวิตครอบครัว ให้ดึงดูดคนอีกมากมาย ให้มารู้จักพระเจ้าผ่านชีวิตของอาจารย์นะครับ Happy birthday Happy birthday.
สุขสันต์วันเกิดนะคะอาจารย์ศรัณ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรและดูแลอาจารย์ศรัณมากๆในช่วงวันคล้ายวันเกิดดีใจที่อาจารย์ศรัณเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เข้มแข็งนะคะ เพราะว่าอ้นเองในฐานะคนในครอบครัวก็เห็นถึงชีวิตเป็นชีวิตที่รักพระเจ้าจากใจจริง มีความเชื่อหนักแน่นมั่นคงในพระเจ้ามากๆ ในปีนี้นะคะ อยากให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง และถ้าจะถามว่าความประทับใจอะไรที่ประทับใจมากๆ หรือประทับใจเป็นพิเศษก็คืออ้นคิดว่าคนดีในโลกนี้อาจจะมีอยู่หลายคน แต่คนดีที่รักเราจริงๆ ขอแค่มีคนเดียวก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าในชีวิตนะคะ อาจารย์ศรัณก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้มั่นใจว่าเป็นผู้ชายที่สัตย์ซื่อ น่ารัก มั่นคง ไม่ได้สมบูรณ์แบบ มีความผิดพลาด แต่เป็นคนที่พร้อมกลับใจกับพระเจ้าเสมอ และก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต และอยากจะเล่าในตอนท้ายถึงความประทับใจล่าสุดนะคะ ในความใจดีของอาจารย์ศรัณด้วยก็คืออ้นมีความห่วงใยต่อพี่สาวท่านหนึ่งที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ ลาออกจากงานจากการเป็นครูบัญชีจากการเป็นทหารมารับใช้พระเจ้าเต็มเวลาโดยไม่ได้เรียกร้องอะไรแล้วก็มีหัวใจที่รักคนจากใจจริงอ้นสัมผัสได้อาจารย์ศรัณย์ก็เห็นถึงความขยันความไม่เรียกร้องการเสียสละของพี่สาวท่านนี้นะคะจนล่าสุดเนี่ยเราเห็นว่าพี่สาวก็มีภาวะเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นเพราะว่ารถที่ใช้มาจะเก้าปีแล้วเสียบ่อยมากขับมาประมาณ สี่แสนกว่าโลเราเห็นก็คือพอค่าซ่อมมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็จะมีความเป็นห่วงช่วงโควิดด้วยนะคะรายได้กับเอาค่าใช้จ่ายไปซ่อมรถอาจารย์ศรัณย์ก็ได้พูดสิ่งหนึ่งที่ทำให้อ้นรู้สึกแบบน่ารักและก็ใจดีจริงๆก็คือบอกว่าให้อ้นอะเอารถที่อ้นใช้อยู่อะไปให้พี่สาวท่านนี้กับพี่เขยเนี่ยได้ขับดีไหมเขาจะได้แบบว่ามีรถที่อย่างน้อยคุณภาพน่าจะยังดีดีกว่ารถที่พี่สาวใช้อยู่เพราะว่าของพี่สาว สี่แสนกว่าโลขับไปใช่ไหมคะเสียบ่อยซ่อมบ่อยแต่ของอ้นประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าโลก็เห็นว่าน่าจะสามารถเป็นพรได้แล้วส่วนตัวเราคอยหารถที่แบบเป็นมือสองไม่แพงมากนักอันนี้คือความคิดของอาจารย์ศรัณย์นะคะในการที่จะมีสำแดงความรักต่อผู้อื่นเป็นการกระทำด้วยแต่กับตัวเองกับไม่ได้ค่อยใช้เงินนะคะการที่จะตัดสินใจเรียนปริญญาเอกในช่วงปลายปีนี้ก็มาจากการพยายามที่จะไม่ใช้เงินให้มากเกินไปโดยตอนแรกอาจารย์อยากเรียนมากๆเลยคือที่ที่หนึ่งนะคะของที่อเมริกาแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเรียนปริญญาเอกประมาณเกือบ หกแสน บาทอาจารย์คิดอยู่นานมากถามอ้นเป็นประมาณสิบรอบนะคะว่าควรจะเรียนไหมหลักสูตรวิชาน่าสนใจแล้วก็เรียนใช้เวลาไม่เยอะแต่พอด้วยการเงินตรงนี้อาจารย์ก็บอกไม่เอาดีกว่าแล้วก็ตัดสินใจมาเรียนอีกที่หนึ่งในประเทศไทยที่อาจารย์ก็มั่นใจในคุณภาพเช่นกันแต่ว่าค่าใช้จ่ายน้อยลงประมาณเกือบห้าเท่านะคะนั่นก็คือสิ่งที่เห็นว่าอาจารย์คิดถึงคนอื่นแต่กับตัวเองก็พยายามที่จะคิดน้อยที่สุดที่จะทำหลายอย่างเพื่อตัวเองก็ขอพระเจ้าทรงให้หัวใจนี้เป็นหัวใจที่ดีขอพระเจ้าอวยพระพรตลอดไปนะคะมีความสุขมากๆค่ะ
ก็ภูมิใจป๊าป๊าอยู่หลายเรื่อง เพราะว่าป๊าเป็นคนที่ขยันทำงานตรงเวลา เวลาทำงานต้อง perfect มาก ถึงป๊าทำงานหนักแค่ไหนก็ยังมีเวลามาดูแลผมอีก คุยง่ายก็เป็นคุณพ่อที่ดี ก็เป็นพ่อที่ดีมากครับ ก็ขอบคุณป๊าครับ
รักนะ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  รักนะคะ